มาที่สวัสดีพี่น้องที่ก้าวของผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่ 22 นะครับมิถุนายน 66 นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำแล้วก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ โอ้โหนะครับก็ตามกันต่อนะพี่สมาชิกกับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับเมื่อวานนี้ก็เหนื่อยเลยนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับ ก่อนจะไปชมแนวทางนะพี่สมาชิกมาดูคำเตือนกันก่อนเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอนะครับพี่สมาชิกเนาะ สูตรคำนวณตัวเลขนะพี่สมาชิกประกอบการพิจารณานะครับเนาะนะครับแนวทางทั้งหมดคือคำนวณมาจากสูตรแล้วถึงมาให้พี่สมาชิกได้ชมแนวทางกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีชมนะครับผู้ปกครองควร ดูแลใกล้ชิดในการรับชมเนาะนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเป็นเพียงแนวทางประกอบพิจารณาแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับไปดูผลเมื่อวานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอยผมเนาะสรุปผลกันก่อนเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ แล้วค่อยไปชม แนวทางกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ซึ่งแนวทางฮานอยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับผมให้8กับ9นะพี่สมาชิกเมื่อวานนะผมให้8กับ9เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับว่ามาดูว่ามาหรือเปล่าสำหรับแนวทางผมเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ โอ้ในชุดเจาะนี่ก็ เหนื่อยเลยเมื่อวานนะพี่สมาชิกในชุดเจาะก็เหนื่อยเลยนะครับเนาะนะครับ มาเทียบผลเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะน้อยกิจนะพี่สมาชิกนะครับ น้อยกิจ20636นะพี่สมาชิก20636นะครับผมให้93นะพี่สมาชิกนะครับเนาะผมให้93ชุดนี้เนาะถ้ากลับหัวก็จะมาใน63นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ ไม่มานะครับ206ไม่มาเด้อนะครับแล้วก็36ไม่มานะผมให้39เนาะนะครับผมให้93นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนั่นแหละผมจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยต้องระวังเขากลับหัวมานะพี่สมาชิกนะครับเนาะ แล้วก็ พิเศษนะครับเนาะ818นะครับเนาะผมให้83นะครับแล้วก็07นะครับเนาะมาในตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะเนาะ มาในตัวเด่นเด้อนะครับเนาะ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับสลับชุด3ตัวเนาะ2ตัวหลุดไป2ตัวไม่มานะครับ ปกตินะครับ534นะครับ48นะครับเนาะนะก็ให้83อีกลงไม่ถึง48นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ534นะครับเนาะ534นี้ หลุดไปไม่มานะครับไม่ได้หลุดนะครับแล้วก็488มาในหลักหน่วยนะครับสลับในชุด 2ตัวนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะแล้วก็ VP 07151นะครับ07151นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ผมให้8กับ9อันนี้ก็ไม่มานะพี่สมาชิกนะเนาะ นะครับ นี่หลุดเลยนะครับไม่มานะพี่สมาชิกนะครับสลับทูบไปไข่เมื่อวาน นะครับก็มาใน ก็ไม่มานะพี่สมาชิกผมให้8 9เนาะนะครับ8 9ไอ้ทูบไปไข่มา8นะครับ989ก็ไม่มานะพี่สมาชิกทูบไปไข่เมื่อวานนะครับเนาะนะเอาก็จะประมาณนี้สลับเมื่อวานนะพี่จะ มาในตัวเด่นนะครับเนาะมาในตัวเด่น8นะพี่สมาชิกนะครับเนาะสำหรับชุดเจาะไม่ถึงนะพี่สมาชิกสลับแนวทางสูตรผมเนาะนะครับ <coughs> นะครับก็เต็มที่แล้วสลับในทางสูตรเนาะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ผมมีหนึ่ง แนวทางนะพี่สมาชิกนะครับผมมีอีกหนึ่งแนวทางให้พี่สมาชิกเผื่อใครยังไม่ได้ติดตามรับชมผมนะครับ ช่องเลขเด่นบ่าวทีนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับแนวทางสถิตินะครับ ถือว่าปังนะพี่สมาชิกนะครับใครยังไม่ติดตามนะอย่าลืมไปติดตามรับชมนะพี่สมาชิกช่องเลขเด่นบ่าวทีนะครับเมื่อวานนี้ก็ เจาะนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ เจาะ2หน่อยเลยนะเมื่อวานนะพี่สมาชิกอย่าลืมไปติดตามรับชมนะช่องเลขเด็ดบ่าวทีนี่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ปังต่อเนื่องนะพี่สมาชิกใครยังไม่ติดตามก็อย่าลืมไปติดตามถ้าไปไม่ถูกเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่จะไปติดตาม แนวทางสถิตินะครับเป็นแนวทางสถิติล้วนๆเด้อพี่สมาชิกนี่เลยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะใครจะไปกดติดตามคือว่าปังไม่ไหวสำหรับแนวทางฮานอยช่วงนี้นะครับเนาะอ่ะสำหรับแนวทางสูตรก็นะครับ ตามกันต่อเนาะชมกันต่อสำหรับแนวทางผมวันนี้เนาะว่าเป็นอย่างไรนะครับแนวทางในเดินดีก็เดินต่อนะพี่สมาชิกแนวทางในเดินไม่ดีก็ปรับแต่งแก้ไขกันไปนะครับห้ามงงนะพี่สมาชิกสำหรับใครที่ติดตามผมทั้งแนวทางสถิติและก็แนวทางสูตรนะครับสำหรับบ่าวทีพารวยก็เป็นแนวทางสูตรทั้งหมดนะครับเนาะนะครับแต่สำหรับฮานอยนะครับช่องเลขเด็ดบ่าวทีเนี่ยเป็นแนวทางสถิติทั้งหมดนะครับเนาะความน่าจะเป็นไปได้เด้อ ใครอยากติดตามรับชมก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับเนาะ ทางฮานอยเนาะ ฮานอยนะครับเนาะวันที่ 22เด้อทับ6/66นะครับ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะครับทุกๆแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกนะครับ บอกไว้ก่อน นะครับ เหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะครับ นี่เลยนะครับอ่ะมาดูในตัวเด่นนะพี่สมาชิกมาดูในตัวเด่นเด้อนะครับเนาะ มาดูในตัวเด่นนะครับ วันนี้ผมเด่นผมให้นะครับ3กับ9เด้อพี่สมาชิกนะครับ3กับ9นะครับเมื่อวานก็ให้8กับ9นะพี่สมาชิกพี่น้องนะครับ เบิ้ลก็ไม่มานะนั่นแหละบางครั้งถึงบอกว่าบางครั้งไม่ใช่เขาจะมาทุกครั้งก็ต้องดูก่อนว่าเบิ้ล เขามาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะนะครับเมื่อวานเบิ้ลไม่มานะพี่สมาชิกสลับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับเนาะนะครับอ่ะ นะครับเด่น2ตัวนะครับเนาะชอบก็แคปไว้จดไว้เด้อนะครับ อันนี้เป็นมัดรวมนะ 2ตัวเด่นเด้อพี่สมาชิก2ตัวเด่นนะครับมีนะครับเนาะ38นะ39นะพี่สมาชิกแล้วก็30จำในตัวเด่นให้ไม่จำในตัวเด่นให้ด้วยนะครับ 94นะครับเนาะ95นะครับแล้วก็96เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวแคป เดี๋ยวขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อนะครับ คนเรามันจะมีโชคทำยังไงมันก็โชคดีนะพี่สมาชิกคนเราถ้ามีดวงแล้วเนาะ สำหรับใครจะนำไป เสี่ยงโชคนะครับเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นให้ในตัวเด่นเด้อพี่สมาชิกผมจะเน้นในตัวเด่นให้เนาะนะครับ นี่เลยนะ3883เด้อพี่สมาชิกแล้วก็ นะครับ9669นี่เลยอ่ะนะครับจับ96ให้เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ9669ก็ระวังเบิ้ลไว้นั่นนะครับระวังเบิ้ลอีกแล้วนะเมื่อวานเบิ้ลก็ไม่ลงนะครับก็ดูแล้วกันนะพี่สมาชิกชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่สมาชิกนะครับให้เฝ้าระวัง6กับ9เมื่อวานให้3เมื่อวานนี้ให้39เข้ามา36นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับระวังระวังเนาะนะครับอ่ะ นะครับ3ตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะครับ3ตัวเด่นนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับเนาะนะครับ8 3 9นี่เลยนะครับเนาะจับในตัวเด่นเลยนะครับเนาะ4 9 5ด้วยอันนี้4 9 5นะ แล้วก็9 3 0นะอันนี้คือ9 3 0นะพี่สมาชิกนะครับ นี่เลยนะครับเนาะอ่ะนี่ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะครับพี่สมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกนะครับ นะครับ เดี๋ยวขีดตารางนิดหนึ่งไว้สรุปผลเนาะนะครับ ขีดตารางให้ก่อนเด้อพี่สมาชิกนะครับ นะครับเดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกสลับในทางผมเนาะนะครับฮานอยวันนี้นะครับเนาะ วันนี้ผมให้เด่น3กับ9เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะเด่น3กับ9เนาะนะครับ3กับ9ระวัง6ด้วยนะบางทีเข้ามากลับหัวนะครับเนาะอันนี้ก็เฝ้าระวังนะ ในชุด 2 <coughs> ตัวเด่นก็มี38 39 30 94 95แล้วก็96นะครับผมเน้น38กับ96เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับระวัง6กับ9ด้วยนะครับมีตั้งหลายชุดเลยนะพี่สมาชิกเฝ้าระวังเนาะให้เฝ้าระวังนะพี่สมาชิกอ่ะ นะครับถ้าคุณมันจะโชคดีทำยังไงมันก็โชคดีนะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ดูแล้วกันนะครับชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเพลินๆไปนะพี่สมาชิก3ตัวเด่นก็839แล้วก็495นะครับแล้วก็930นะอันนี้495นะแล้วก็930นะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมเนาะก็ตามกันต่อสำหรับแนวทางนี้เนาะว่าเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้แล้วเมื่อวานนี้มา เจาะไม่เข้านะครับเนาะนะครับยังไงวันนี้ขอให้มาขอให้ลงนะครับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะนะครับอ่ะสุดท้ายสุดบางทีขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับแนวทางไหนเดินดีเดินต่อเดินแนวทางไหนเดินไม่ดีก็จะปรับแต่งแก้ไขสำหรับแนวทางผมเนาะไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพี่สมาชิกสำหรับแนวทางสูตรเนาะนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางสถิติดูว่าบ่าวทีจับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามเด้อพี่สมาชิกช่องเลขเด็ดบ่าวทีเนี่ยถือว่า แนวทางสถิติทั้งหมดผมจับเองนะครับเนาะไปดูกันถ้าใครชื่นชอบว่าดูบ่าวทีจับแนวทางสถิติเป็นยังไงเนี่ยอย่าลืมไปติดตามนะช่องนี้นะครับพี่สมาชิกในใต้คอมเมนต์เด้อในผมปักคอมเมนต์ไว้ให้ก็อย่าลืมไปชมกันนะครับอ่ะไว้เย็นนี้มาลุ้นปังกันขอบคุณทุกการติดตามไว้เจอกับผมคลิปต่อไปเฮงๆรวยๆปังๆเด้อมือแรงขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ